คุณฮาร์ดแมนนะฮะคุณฮาร์ดแมนนะครับผมเขาจะแต่งตัวแบบนี้ชีวิตจริงเวลาผมไปบ้านเขาก็มักจะเจอเขาในในสภาพนี้เสมอนะครับทรงผมนี้ด้วยครับเออคือเอ้ยไม่ได้แกล้งเดี๋ยวใครบอกว่าผมแกล้ง
บอกไม่เก่งมันเป็นหม้อเลยดูดูพยายามทำให้ซิมตายด้วยนะแต่ทำไม่ได้ดิใช่ไหม
โจทย์เราคือ อยากให้มีคนตายแต่มันไม่ตาย save ก่อนเผื่อเข้ามาฆ่าทีละคน
<laughs> โดนกูคลิปใครคนนั้นรอด <laughs> เราจะเริ่มจากการสร้างตัวละครเขานะครับเราจะสร้างจากสิ่งที่เป็นความเป็นจริงที่ปรากฏต่อชาวโลกนะครับมาขอ reference
ข้ามีนามว่าเอมะ
ตัวแจ้งเกิด ตัวแจ้งเกิดเลยลุคเนี้ยคือคิ้วเขาต้องมีความแบบว่ายกยกขึ้นไปนะแล้วก็หางหางคิ้วจะจะปืด ปืดล่างนะครับหัวคิ้วปืดบนน่านี่คิ้วก็จะลอยๆหน่อยนะครับโอ้ perfect แป้งเยอะแป้งเยอะนี่แป้งเต็มหน้าเลย เออเนี่ยเราเราโปะโปะไปทั่วนะโปะให้ทั่วเลยโอ้โหแล้วมีลิปหลายเฉดสีให้เลือกเป็นอะไรที่มีหลายแบบจริงๆ โอ้โหเลือกแกงไม่ถูกเลยหูเหมือนไปเปล่า ไม่เหมือนตรงวงเอาปากกามาไหน ชุดก็สำคัญเราต้องเลือกชุดให้เขาดีๆด้วยนะเออเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้ตามใจเลยเว้ยเฮ้ยเหมือนมากชุดเนี้ยเอมะคุงแล้วเราก็เลือกนิสัยให้เขานะครับว่าเป็นคนที่ชอบอยู่ในเมืองนะครับผมอยู่ในเมืองอ่า City Life เป็นอะไรที่เราต้องไปทำชีวิตให้เขาดีอยู่แล้วในเมืองนะครับตั้งชื่อว่าเอมะ นะนามสกุล มาระ เฮ้ย มาถ่ายรูปกันหน่อยให้จ้าโอ้โห แหมดีจริงๆและ The Sims สี่ เปิดให้เล่นฟรีเลยนะครับตอนนี้ลงมาเล่นกันได้เลยนะครับและวันที่ สิบสอง สิบสาม พฤศจิกายนเนี่ยเดี๋ยวจะมีปาร์ตี้ The Sims ในชีวิตจริงด้วยนะเดี๋ยวผมรอดูภาพบรรยากาศเลยน่าจะฮาเอาล่ะเราก็ต้องมาเลือกสถานที่ให้เขาอยู่กันนะครับในเมื่อเราเลือก City Life มาเราก็ต้องอยู่ในเมืองไม่ครับไปอยู่ Oasis กับไดโนเสาร์ดีกว่า ยินดีต้อนรับเอมาคุงสู่แดนผจญภัยไร้พรมแดน ท่านไหนอัพตัดอัพตัดเนี่ยอัพตัดใช่ไหมอัพตัดว่ากูโดนเกงอันดับแรกนะครับเพื่อชีวิตที่ดีของเอมะ เราทุกคนต่างรู้กันดี
ข้ามีนามว่าเอมะ
โอ้เงินเยอะขนาดนี้เราจะสร้างบ้านใหญ่ขนาดไหนก็ได้ครับนะฮะสำหรับเอมะแล้วเราต้องทุ่มสุดตัวให้เขาอยู่แล้ว ไม่ต้องทำเองด้วยครับเรามีคอลเลกชันแคตตาล็อกบ้านหลายแบบให้เราได้เลือกสรรนำมาใช้ในชีวิตประจำวันดาวน์โหลดเลย หูย เฮ้ยสวยมากดูดิทุกคน โอ้บ้านสไตล์แบบหินหินเต็มไปหมดเลยข้างหน้ามีแบบว่าสวนหย่อมลำธารเล็กน้อยอยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะ แม่เจ้าดูซะก่อนครับดูรอบบ้านครับผมมารีวิวบ้านให้ฟังนะฮะและตรงข้างหลังนี่ครับมีสวนหลังบ้านเป็นอะไรที่มีหลุมลงไปข้างล่างด้วยนะฮะชั้นใต้ดินก็ยังมีครับและเป็นสระน้ำส่วนตัวโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นลองคิดดูนะครับว่าเอมะจะได้เข้าไปใช้ชีวิตในคฤหาสน์หลังโตขนาดนี้นั่งอยู่บน facility ความสะดวกสบายที่มีอย่างเพียบพร้อมเขาสามารถนั่งดูทีวีไปได้แล้วก็เล่นมือถือไปได้ในเวลาเดียวกันหรือยามใดที่เขาง่วงเขาก็สามารถนั่งนอนบนเบนช์เขาเรียกว่าข้างๆโต๊ะกาน้ำชานอนดมกาน้ำชาได้แบบไม่ต้องแยแสต่อสิ่งใดเอมะคงจะมีความสุขที่เขาจะได้นั่งมองบ้านของเขาอย่างสวยสดงดงามเดี๋ยวเราเอาบ้านเถิบไปข้างหลังก่อนอ่า บ้านเถิบไปไว้สักเอ่อตรงตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้อ่าวางไว้ก่อนนะ อ่าถอยไปด้านหลังแล้วเราก็จะมีพื้นที่ข้างหน้านะครับพื้นที่ข้างหน้าบ้านแบบนี้จากนั้นนะครับเราก็จะสร้างระบบห้องพักให้กับเขาห้องพักสุดพิเศษ อันนี้อุทิศให้กับเอมะเลยนะครับเป็นห้องห้องพักลานกว้างข้างหน้าบ้านของเขานะฮะเป็นยังไงครับกำแพงสูงเรียกว่าเพดานสูงสามสิบเมตรนะครับทำให้ห้องดูโปร่งโล่งสบายคือมองไปไหนก็รู้สึกว่าไม่อึดอัดนะครับทางบริษัทก่อสร้างของเรานั้นมีแนวคิดเกี่ยวกับการเลือกประตูให้เหมาะสมกับโครงสร้างตัวบ้านจะต้องดูเป็นบ้าน modern นะครับอ่านี่ฮะประตูนี้จะทำให้บ้านดู modern ขึ้นมาในทันทีวางลงไปครับวอลเปเปอร์สำหรับเราแล้วจะดูออกแนวเป็นอ่าปราสาทนะครับปราสาท นี่ครับปราสาทหิน marble ซึ่งจะดูเหมือนกับว่าเป็นวอลเปเปอร์นะครับแต่ที่จริงแล้วเป็นหินจริงทั้งนั้นเลยนะครับหินจริงที่ไม่ได้เอามาทำครับอันนี้เป็นวอลเปเปอร์ครับสำหรับด้านในนะครับต้องให้ความสำคัญดูแลไม่แพ้ด้านนอกนะครับเนื่องจากว่าฝนตกแบบนี้แล้วนะเรา มีห้องครัวครับห้องครัวเนี่ยจะอยู่โซนด้านหน้าของบ้านนะครับเนื่องจากว่าเอมะคุงหิวปุ๊บก็จะเข้ามาทำอาหารได้เลยนะครับมีเคาน์เตอร์มีบาร์มีอะไรให้เรียบร้อยในการทำอาหารที่ห้องนี้นะครับอ่าเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ เริ่มเห็นแววแล้วใช่ไหมฮะ เห็น <laughs> ห้องนอนครับที่ใส่ใจเรื่องพื้นที่ใช้สอยเป็นอย่างมากนะครับห้องนอนนั้นเขาจะทำเป็นอ่ามี built-in ข้างในเป็นเป็น built-in นะครับแต่เป็นลอยตัวครับ อะไรนะขาดไม่ได้ครับกับอ่าห้องทานข้าวจะต้องเป็นห้องอ่าทานข้าวที่ใหญ่โออานะครับแล้วก็มีที่นั่งถึงอ่าสี่ที่นั่งนะครับอันนี้โอ้โหมาคนเดียวนะครับแต่กินสี่ที่นั่งครับอ่า นี่ครับคือสถานที่อยู่อาศัยของเอมาคุง นะครับผมอ่านี่คือที่เราสร้างเอาไว้นะครับแต่ว่าเราจะเจาะห้องใต้ดินให้กับเขาด้วยผมคิดว่าเอมาคุงคนน่าจะชอบการที่มีห้องใต้ดินอยู่ในบ้านของเขานะครับเพราะฉะนั้นผมจะสร้างห้องใต้ดินเอาไว้แล้วเราไปดูด้านล่างกันครับทุกคน นี่ครับเราต้องทำการใส่ใจสำหรับพื้นที่ห้องใต้ดินของเขานะครับเราจะทำบันไดไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ปีนลงมาได้อย่างง่ายดายนะครับ อ่านะฮะบันไดเราก็จะมีประมาณตรงนี้ครับ มันจะอยู่หน้าประตูพอดีพอเราอยู่นี้ปุ๊บนะเข้ามาในบ้านเราก็ได้เห็นบันไดเลยนี่ครับเราก็จะลงมาได้เลยนะสำหรับเอมะนะฮะแม่แจ๋วจริงๆและตอนนี้ครับข้างนอกฝนตกอยู่เอมะก็รีบเข้าห้องมาเลยครับผมแม่ยังไงฮะโอ้โหอันดับแรกที่เขาเข้ามาเขาไม่สนห้องด้านบนที่เราทำไว้ครับเขาสนด้านล่างที่เป็นห้องฆาตกรรมเอ้ยเข้าห้องใต้ดินนะครับแม่เรียกได้ว่าตาถึงจริงๆโอ้โหเขาคนนี้ฮะลงมาได้เลยนะครับและดูฮะบันไดฮะเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดบันไดก่อนนะเนื่องจากว่าเขาตัวเปียกแล้วมาไต่บันไดเดี๋ยวบันไดจะเป็นสนิมนะครับพอดีไม่ใช่บันไดอลูมิเนียมนะอันนี้เหล็กทั้งแท่งเลยนะครับและอ้าว เป็นอะไรวะไม่เป็นไรครับแม้ไม่มีบันไดนะครับผมเชื่อว่าเอมาต้องอยู่ได้ในสภาพห้องแบบนี้นะครับผมว่าอยู่ได้แน่นอนตัวเขาเปียกนะครับดูซิว่าเขาจะทำไงต่อไปกับสภาพของเขาเองอ่าลงไปซิทอัพนะครับเพื่อให้ร่างกายตัวเองอบอุ่นนะครับอ่าทำให้เสื้อผ้าที่เปียกอยู่เนี่ยค่อยๆแห้งจางลงไปนะทำให้ตัวหายเปียกด้วยนะครับเนื่องจากตัวอบอบอุ่นนะครับไม่หนาวในจังหวะแบบนี้นี่การรักษาอุณหภูมิร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับและเขาก็ซิทอัพเสร็จเรียบร้อยครับ แม่ติดมือถือจริงๆนะครับใช้มือถือในเมื่อเขาต้องอยู่ห้องใต้ดินนะครับผมไม่ไม่ใจร้ายกับเพื่อนอยู่แล้วนะครับผมจะสร้างนะครับเขาเรียกว่าโถสุขภัณฑ์ให้กับเขาเพื่อให้มีความสุขกับการขับถ่ายนะครับโถสุขภัณฑ์ลายเอเลี่ยนน่ารักนะครับเข้ามุมแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นยังไงครับโอ้โหเรียกว่าให้ความเป็นส่วนตัวอย่างที่สุดนะครับผมและจะตั้งไว้เฉยๆไม่ได้เราต้องมีพรมให้เขาด้วยครับต้องมีพรมให้เขาด้วยเผื่อว่าสายสายยางชำระเขาไม่มีเขาก็สามารถที่จะ ทำธุระเสร็จ เขาก็นั่งนั่งไถกับพรมได้เลยนะครับนี่โอ้โห ลดโลกร้อนนะครับเราไม่ใช้กระดาษทิชชู่เปลืองครับเราไถกับพื้นเลยนะครับอันนี้อะไรอ่ะมีแมงปอด้วยหรอ แมงปอคือไงอ่ะ <laughs> เป็นฝูงแมงปอ what คือแล้วมันจำ <laughs> เพื่อให้เป็นการคุมธีมตัวเปียกใต้ดินนะครับเราจะสร้าง สระน้ำส่วนตัวให้เขานะครับเป็นสระน้ำที่ไม่รู้จะส่วนตัวยังไงแล้ววันนี้นะคือไม่มีใครมองลงมาได้เลยพร้อมการตกแต่งสไตล์วางหินครับนี่เราต้องใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับในการทำบ่อน้ำให้กับเขาเอ้ยสระน้ำนะครับแน่นอนครับว่าสระน้ำต้องมีปลาว่ายน้ำเป็นเพื่อนเนี่ยเพราะว่าเราจะไม่ให้เขาอยู่คนเดียวมียุงด้วยนะครับยุงอันนี้เอาไว้ <laughs> เอาไว้ตบเล่นแมลงปอด้วยแมลงปอเต็มไปหมดเลยปลามีเยอะมากนะครับแล้วก็เราตกแต่งครับแสงไฟต้องมาครับโอ้นี่อะไรเอ้ยสวยว่ะ เอ้ยวางเทียนในน้ำครับโอ้โหเราไม่ใช้ระบบไฟฟ้านะครับเนื่องจากว่ากลัวไฟดูดครับผมอ่าเราไม่ได้วางสายมาเราไม่ได้วางสายไฟเองนะครับผมกลัวเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องความปลอดภัยเราต้องเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับนี่เราวางพุ่มน้ำพุ่มไม้อะไรวางไว้เต็มเลยครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูครับว่าสระน้ำเราน่าลงไปเล่นขนาดไหน เอ้ยแล้วมันดูสวยเฉยเลยอะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่ เอมะ นายต้องดีใจนะเพื่อน นี่เราสร้างสระน้ำให้นายแบบว่า โอ้โห คือไม่พรีเมียมกว่านี้แล้ว ไม่พรีเมียมกว่านี้แล้วดูดิ มีปลาลงไปว่ายมีปลาตอดด้วยครับข้างล่าง เรียกว่านวดนวดฝ่าเท้านะครับ สบายอกสบายใจกันไป นี่ดูครับ การเขามีความสุขมากนะครับเอมะ มีความสุขมากครับแหวกว่ายกับปลาด้านล่างที่ตอดอยู่ นะครับ มีแมงปอบินผ่านไปผ่านมาครับ และมีเทียนเทียนลอยน้ำอยู่โอ้โหไม่มีอะไรที่น่าเล่นกว่านี้แล้ว ผมเองยังอยากลงไปเล่นเองเลยนะครับ ดูว่ายท่ากบครับ แม่ แล้วว่ายเป็นอยู่ท่าเดียวด้วยครับแวกแวกว่ายไปมาแล้ว ขึ้นมาก่อนครับขึ้นมาก่อนครับน่าเดี๋ยวเราจะทำการตกแต่งเพิ่มนะครับ เพราะผมคิดว่าแมลงปอเรามีน้อยเกินไป เราก็เลยต้องวางเพิ่มนะฮะตรงนี้ แมงปอต้องเยอะครับ บอกไว้ก่อน แล้วนี่ครับ ลูกออสฮะ ลูกออสครับ อ่า ลูกออสพร้อมปลานะครับ แล้วก็แมงปอเพิ่มอีกนะครับ ผมต้องการแมงปอเยอะๆ มันจะต้องดูเป็นทำ <laughs> โคตร อุ้ยอุ้ยแล้วแบบว่า ดูดิ ข้างในลูกออสเพียบเลย แบบว่าเป็น เป็นยูเยียเป็นยูเยียโอ้โห อยากเล่นไหม ลงไปเลยเพื่อน เออ นั่นแหละ แหวกว่ายกับแมงปอและลูกออส เออ ระวังเข้ากางเกงนะ หนีบดีๆ เอ้า เอ้ยเพื่อน ฮัลโหล ทำอะไรอ่ะย่าทุกคนครับ ตอนนี้ เอมาคุงได้ โดนสตาฟทิ้งไว้ครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้อาจจะช็อกอยู่ก็ได้ครับผมลงไปเจอลูกออสนะฮะ ช็อกเลย นะครับ แล้วอ่าตอนนี้สภาพสภาพอากาศข้างบนพื้นดินเนี่ย ฝนตกแล้วฟ้าร้องเป็นจำนวนมากครับ เอาอะไรอ่ะ อ๋อ ติดอาปวด ปวดก็ขึ้นมาดิครับ เพื่อน เออส้วมเราก็มีสบายมีพรมให้ด้วยทำไมนายไม่ใช้อ่ะฮะ งง ดูเดิน <laughs> เดินหนีบ ไปเลยไปเลย เนี่ยส้วมเอเลี่ยนอ่ะ ไม่ใช้หรอ อ้าวลงเออยังติดเล่นอยู่ยังติดเล่นอยู่โอเคได้ครับ คือก็เข้าใจแหละ เพราะว่าสระน้ำมันใช่ไหมสระน้ำมันน่าเล่นก็ต้องลงไปเล่นหน่อยแล้วกัน เออ จะฉี่ครับ ห่วงเล่นจริงเนี่ย ดูดิ อ่า ลอยน้ำครับ และครับ โชว์มายากล ลอยครึ่งตัวครับ โดยเอมา <laughs> ขา ขาหายไปไหน เขานอนตรงนี้มากกว่าสิบชั่วโมงครับ เขาไม่มีทีท่าว่าจะลุกครับ แม้ว่าเขาจะปวดห้องน้ำ ดูดิครับ ผมพยายามอ้าวลุกแล้ว น่าไปเข้าห้องน้ำไหมหรือว่าไง คืออะไรมันร้อนอ่ะ มันร้อน มันร้อนไม่ไหวแล้วลงอุ้ยแล้วลูกออสเพียบเลย คืออะไร อุ้ยแดงแล้วครับตอนนี้แดงแล้วครับสภาพตอนนี้นี่เรียกว่าปวดปวดแบบสุดยอดแล้วครับไม่สามารถที่จะอ่าเออส้วมส้วมก็ใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นส้วมขนาดเล็กนะแต่ว่าเขาก็เขาก็ยังอยู่ในน้ำนะครับทำไงดีฮะเขาสามารถเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ฉี่ในสระ เอาเลยเนี่ยสระของเราคนเดียวไม่เป็นไรไม่มีใครเดือดร้อนเออจัดเลย เอาว่า เพียงเท่านี้ก็หายปวดแล้วครับยินดีกับเอมะด้วยนะครับที่หายปวดแล้วเรียบร้อย และเขายังคงเล่นอยู่ครับเขายังคงเล่นอยู่โดยสภาพที่เปลือยเปล่านะครับแล้วเขาก็ <laughs> ลูกออสนะครับลูกออสกำลังว่ายเวียนไปเวียนมาอยู่รอบกายเขานะครับและผมไม่ใจร้ายกับเขาอยู่แล้วครับในเมื่อถ้าเขาหิวนะครับผมก็จะตั้งเตาไว้แล้วก็ตั้งตู้เย็นไว้ด้วยนะครับเขาสามารถทำกับข้าวได้ทุกอย่างบนนี้เลยนะครับไปเอาของสดจากตู้เย็นแล้วก็มาทอดไข่เจียวได้เลยนะครับเดี๋ยวดูว่าเขาจะขึ้นมาทำอาหารอะไรนะครับมาเริ่มเลยดีกว่ามา มาครับเอมะเราจะทำอาหารนะครับ ทำไหมเพื่อนปลากระพงทอดน้ำปลามาเลยนะหยิบหยิบจากในสระแล้วก็มาทอดเลย <laughs> ไปเลยไปเลยขึ้นขึ้นขึ้น ทำอ่าไม่หิวนะครับเหมือนจะยังไม่หิวครับตอนนี้แม้ถึงแม้จะจะเกรดขึ้นเหลืองแล้วแต่ก็ยังไม่หิวครับเขาเป็นคนประเภทไหนฮะเราจะพาเขาขึ้นมาแต่เขาไม่ขึ้นครับ อะไรอ่ะโอ้โหแล้วแมงปอ spawn แล้วครับตอนนี้แมงปอ spawn แล้วเขาจะจับแมงปอกินหรือไม่มาดูกันครับอ่าอยู่กลางสระน้ำครับเหลืองยังลอยน้ำอยู่ครับโอ้โหห่วงเล่นจริงๆครับคนนี้ตามใจนะตามใจนะไม่ขึ้นมากินก็ตามใจนะเนี่ยหลอดหลอดหิวนี่เหลืองแล้วนะ เออทุกอย่างแรงจะลดลงนะครับเดี๋ยวไม่ขึ้นมาจริงดิ เนี่ยหิว ความง่วงก็จะหมดแล้ว <laughs> จะง่วงจะหิวได้หมดเลยจะกลิ้มจริงไหมเนี่ยถ้าพลังงานหมดก็จะเป็นไงอะ <laughs> พลังงานหมดแล้วถ้าเขาอยู่ในสระจะเป็นยังไงเขาไม่ขึ้นมาเลยครับทุกคนทำไมเขาไม่ขึ้นมาก็ไม่รู้ครับ แปลกๆนะพลังงานหมดแล้วน่ะเอ้ย backflip โอ้โหยังมีแรงเล่นอยู่ ยังมัน เอ้า เฮ้ย จมนะ เอ้าชิบหายแล้ว ไอ้ยมทูตมาเลย ยม ท่านยมโอ้โหเพื่อนผมไม่ยอมขึ้นมาเป็นไรไม่รู้ท่านช่วยผายปอดหน่อยครับ เดี๋ยวนะแม้แต่ท่านยมก็ยังใช้ iPad อ่ะเนี่ย โอ้โหไฮเทคเหลือเกินเอ่อยังไงซะช่วยรับช่วยรับเพื่อนผมไปด้วยนะครับช่วยรับเพื่อนผมไป <laughs> จดชื่อเรียบร้อย โต จงมากับข้า เฮ้ยยา ดูดวิญญาณไปแล้วสู่ภพภูมิที่ดี game over เลย <laughs> ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยทำ game over เลยสักครั้งเดียวนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตขอสดุดีแด่เอมาคุงด้วยเชิญ